สวัสดีครับวันนี้ครัวเที่ยวตามใจกำลังจะทำกับข้าวนะครับวันนี้จะทำเป็นเมนูหมูสามชั้นทอดนะฮะวัตถุดิบเราก็มีหมูสามชั้นนะครับให้เรา หั่นเป็นชิ้นพอประมาณนะฮะเราไม่ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กนะครับเดี๋ยวเราจะทอดทั้งชิ้นเลย ถัดมาก็จะเป็นแป้งทอดกรอบอันนี้เป็นโกกินะฮะ แล้วก็สามเกลอนะครับมี พริกไทยกระเทียมรากผักชีนะฮะเดี๋ยวเราจะนำมาโขลกนะครับ เครื่องปรุงรสก็จะมีซอสปรุงรสฝาเขียวกับ แม็กกี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่รสดีไปเล็กน้อยใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะนำสามเกลอมาตำก่อนนะครับ อันดับแรกก็ ตำพริกไทยก่อน รากผักชีนะครับ กระเทียม หลังจากนั้นก็นำสามเกลอนะฮะมา ใส่ ในภาชนะที่เราจะคลุกเคล้าหมูนะครับ ตามด้วย แป้งโกกินะฮะ ปรุงรสด้วยแม็กกี้นะครับ แม็กกี้เนี่ยเขาจะหอมแล้วก็เขาจะ เค็มแบบ คนละอย่างกับซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะฮะ น้ำเย็นจัดนะครับ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็ดูปริมาณแป้งเอาตามใจชอบนะครับใครชอบแป้งหนาแป้ง บางยังไงก็ว่ากันไปนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับทำตามที่เราชอบ เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวค่อยทอด แล้วก็น้ำมันต้องเยอะนะครับ รสดีนะครับ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเราจะหมักทิ้งไว้แล้วค่อยนำไปทอดนะครับ ครับหลังจากหมักหมูไว้สักประมาณ 10 ถึง 20 นาทีก็ได้นะฮะแล้วแต่เวลาสะดวกนะครับตอนนี้เราก็ถึงเวลาทอดแล้วก็นำน้ำมันนะฮะเวลาทอดใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะรอให้น้ำมันร้อนจนมันไอก่อนแล้วค่อยนำหมูลงไปทอดนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยว เขาจะติดกระทะนะฮะ เดี๋ยวรอน้ำมันให้เดือดกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นหมูที่ ผ่านการหมัก มาสักระยะหนึ่งนะฮะ ครับตอนนี้น้ำมันเราก็ร้อนได้ที่แล้วเราก็นำ หมูของเราลงทอดนะครับ ใส่ทีละชิ้นนะครับเขาจะได้ไม่ติดกัน เดี๋ยวเราต้องรอให้หมูเขาลอยขึ้นมาก่อนนะครับเพราะว่าพอเขาได้ที่แล้วเดี๋ยวเขาจะลอยขึ้นมานะฮะ ตอนนี้เราก็ลดไฟเหลือประมาณไฟ กลางค่อนไปทางแรงนะครับก็ไฟแรงมากไม่ได้เดี๋ยวจะไหม้นะฮะ พอด้านที่เรานำลงได้ที่เราก็กลับขึ้นมาเอาอีกฝั่งหนึ่งลงนะครับ ครับตอนนี้หมูทอดของเราก็ได้ที่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็มาหั่นจัดใส่จานกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นหมูทอดที่ทอดเสร็จแล้ว หน้าตาน่ารับประทานมากนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราสับเรียงใส่จานกัน ครับนี่ก็เป็น หมูทอดสูตรครัวได้ตามใจที่ผ่านการ สับเป็นชิ้นแล้วนะฮะ ชิมแล้ว อร่อยนะครับ อีกหนึ่งเมนูที่ครัวเที่ยวตามใจวันนี้จะทำนะครับจะทำเป็น เมนูนึ่งปลานิลนะฮะวัตถุดิบเราก็มีปลานิลให้เราล้างควักไส้ทำความสะอาดแล้วเราบั้งนะฮะเดี๋ยวเราจะนำเกลือมา โรยคลุกเคล้าให้เข้ากันเล็กน้อยนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติของตัวปลานะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำตะไคร้กับโหระพายัดเข้าไปในท้องนะครับเพื่อดับคาวนะฮะแล้วก็น้ำจิ้มครับ จะมี หอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกนะฮะเดี๋ยวเราจะนำไปคั่วแล้วนำมาตำนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเอา ตะไคร้กับโหระพายัดใส่ท้องปลาก่อนนะครับ ครับ หลังจากที่เรานำโหระพากับตะไคร้ยัดในตัวปลาพร้อมกับชโลมเกลือเล็กน้อยนะฮะเราก็พร้อมจะนำปลาไปนึ่งแล้วนะครับ ให้หาจานใบใหญ่หน่อยนะครับใส่เข้าไปในซึ้งนะฮะ ครับให้เราเอากระหล่ำปีนะครับ รองแล้วก็นำปลานิลมาวางนะฮะเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งนะครับแล้วก็พวกกระหล่ำปีเนี่ยเราจะมาทานเคียงกับ ปลานิลนึ่งของเรานะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปนึ่งกันนะฮะ ตอนนี้ปลานิลนึ่งของเราก็ส่งกลิ่นหอมฉุยแล้วนะครับแต่ยังไม่สุกนะฮะเดี๋ยวเราจะนึ่งต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ วิธีทำน้ำจิ้มปลานิลนึ่งนะฮะก็ให้เรานำพริก หอมกระเทียมนะฮะมาคั่วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปตำแล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับแล้วก็น้ำตาลทรายถ้าใครไม่ชอบ ผงชูรสนะฮะส่วนถ้าใครทานผงชูรสได้ก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลทรายนะฮะให้ใส่ผงชูรสแทนแล้วก็ถ้ามีน้ำปลาร้าก็ให้ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะครับแต่ของผมไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะฮะ โอเคพอดีข้างบ้านเขา ทำงานอยู่นะครับเสียงจะดังนิดนึงผมคั่วดูแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวไปชมตอนตำนะครับ ครับหลังจากคั่วเสร็จแล้วเราก็นำมาตำนะฮะ ไม่ต้องละเอียดนะครับพอหยาบๆ ตอนนี้เราก็ตำได้ที่แล้วนะครับเราก็จะ ปรุงรสนะฮะ ด้วยการใส่ผงชูรสลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็น้ำตาลทราย นิดนึงนะครับ เพราะต้องเค็มนำนะฮะแต่ไม่ได้เค็มโดดนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็บีบมะนาวใส่เล็กน้อยนะฮะ โอเคชิมรสชาติตามชอบนะครับเพียงแค่นี้เราก็จะได้น้ำจิ้มปลานิลแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันนะครับ ครับตอนนี้ปลานิลของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะฮะ ครับนี่ก็เป็นอาหารมื้อเช้าวันที่9นะฮะมีนา60นะครับก็มีปลานิลนึ่งนะครับมีคลิปให้ชมด้วยนะฮะ พร้อมน้ำจิ้ม แล้วก็หมูทอดสูตรครัวเที่ยวตามใจนะฮะ โอเคเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ ทานข้าวกันนะครับ ปลานิลนึ่ง อร่อย หมูทอด หมูทอดนี่อร่อยมากเลยนะ ปลานิลนึ่งนี่ก็อร่อย หมูทอดนี่สุดยอด โอเคครับ ชิมให้ดูแค่นี้แล้วกันนะฮะพอดีตัวเล็กมันกวนนะฮะ ก็ คลิปโดนใจอย่าลืมกดติดตามเที่ยวตามใจ .com ไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ